อยู่นี่
จ้ะ
เจ้าอยู่บ้านใดเอาบอกก่อนหน่อยๆ
เจ้าอยู่บ้านไหนสีขอนี่บ้านบ้านเดียวกันเด่น
ขายภาพยนตร์
อยู่ตำบลตมไพรบ้านหนองบัวใหญ่จ้ะ
น่ะตำบลตุ้มไผ่บ้านหนองบัวใหญ่
อือ หูจักบ้านแดงวะ
จ้ะ
หูจักบ้านแดงวะ
บ่บ่ฮู้จัก
บ่รู้จักผมผมอยู่บ้านสว่างครับบ้านสว่าง
โอ้ใช่
โอ้บ้านสว่างฮู้จักมีหมู่อยู่หันอยู่
น่ะ
เรียนเรียนวิทยาลัยการอาชีพคือนำกัน
บอกเลขแน่ การได้การอาชีพสีขอนี่นะ
แม่น
ห่วย
บอกบอกเลขไง
บอกเลขแน่ซั่นนะ
บอกเลขแค่ตัวแน่นี่
อืม
บอกเลข
อืม
ตัวใดมักตัวใดตัวใด
บอกแน่
หนูมักสามสี่กับสองห้า
ฮะ
สามสี่
นี่ยังเกาะ
สามสี่
สองห้า
สองห้า
สามสี่กับสองห้า
โอ
ได้มาแต่ใส่
้
ขายภาพยนตร์
ย่างลงมาเศร้านี่
มา
สามสี่สองห้าฮะ
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ขี้ดินสองหาก็เลยว่า
โอ้เห็น
อ๋อ
อืม
เห็นสองหากับ
เลขออกอยู่ดิน
แม่น
สามสี่
เด้อ
อ๋อ
ค่ะ
เอา
สามสี่กับสองห้า
มาแต่ มา
ค่ะ
อืม
มาแต่สุรินทร์บ่ธรรมดาเลยนะ
อืม
เกิดมาแต่สุรินทร์บ่ธรรมดา
คนมาแต่สุรินทร์
เออ
มาแต่สุรินทร์
แม่นค่ะ
คนอยู่คนนี้เขาอยู่สุรินทร์อยู่อำเภอ
อืม
จ้ะ
ศรีขอรภูมิ
คนคน
จ้ะ
อืม
สุรินทร์ทีวี
อยู่ที่
อยู่บ้านหยังบ้านแดะ
อยู่ตำบลตุ่มไพร
ต้ม
ตำบลตมไพรบ้านหนองบัวใหญ่
ต้ม
บ้านหนองบัวใหญ่
อ๋อตรมไพรหนอง
จ้ะ
เออ
บัวใหญ่
ครับ
เอานะครับ มาพอคนสุรินทร์คือกัน
แม่น
จ้ะ
ขายภาพยนตร์วัว
แต่เพิ่น เขาขายหนังงัวอยู่อยู่ตลาดหยังครับ
ขายหนัง ตลาดกลางดงระเนงค่ะ
เจ้าจะไปเบิ่งเนี่ยเจ้ายำบ่ได้
ตลาดกลางดง
เออ
กลางดงระเนง
กลางดง ระแนง
จ้ะ
อ๋อ
เจ้า
อืม
บ้านเจ้าอยู่ตรงไหนนี่
เจ้าบ่ไหวแล้ว
เข้าเข้านี่ไปสองกิโลค่ะ
อ่ะ ใส่ก็
ไปนี้อีกหนึ่งกิโล
สองกิโล
ประมาณสองโล
เดี๋ยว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 
มาขายนี้ทุกวันไหม
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวัน
จ้ะ
ขายทุกวัน
อืมขายถุงเท่าไหร่เนี่ย
นะ
โลละร้อยค่ะ
หนึ่งกิโลละร้อยเป็นหนังวัวแท้ๆ
จ้ะโลละร้อย หนังวัวต้มค่ะนี่ลองชิมได้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่
นี่หั่นให้ชิม
ฮะ
เมื่อกี้ถามว่าไง
หนังวัวแท้ๆป่ะ
เมื่อกี้ถามว่าขายถุงเท่าไหร่
ถุงเท่าไหร่
เดี๋ยวผมสิชิมก่อนซั่นนะ
ถุงถุงเขาให้ฟรี
นี่นี่ชิมเลยค่ะ
อ๋อ
ชิมเลย
ชิมก่อนชิมก่อน
ก็ให้ชิมให้ชิม
นี่ค่ะเจี๊ยบผม
อ๋อเอาน้ำน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนะลอง
อ่าชิมดู
ชิมดู
ลองเลยค่ะ ลอง
ให้ลอง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ของฟรีนี่เพิ่นมักคนนี้
อ่ะ
ชิมเลยค่ะว่าเหนียวดิค่ะ
อ่า
ยำได้ปะ
ยำ
ได้อยู่
เนาะกับแจ่มกับแจ่ม
ได้อยู่บ่
ต้มยำ
ครับแก้มอีกแล้วเอา
ต้มยำต้ม
ซิมซิมของเพิ่นแล้ว
ถ้า
แซ่บแกงขี้เหล็ก
ถ้าบอกเลขเขาเนี่ยเขาจะซื้อคนเนี้ยแปลก
ต้องซื้อเด้
อืม บอกบอกเลขอีกเทื่อหนึ่ง
เออแม่เจ๊บอกเลขอีกคืนนึงเขาจะซื้อ
บอกอีกเดือนหนึ่งเพิ่นสิซื้อ
สามสี่กับสองห้าค่ะ
ฮะ
สามสี่กับสองห้า
สามสี่กับสองห้า
ได้
งวดประจำวันที่เท่าไรบอกเพิ่นแหน่
งวดวันที่สอง
อืม
สองเดือนยัง
พฤษภา
พฤษภาคม
อืม
หกแปด
อืม
สอง
อืม
อ๋อ
พฤษภาคม
หกแปด
จ้ะ
เอามาอันเดอร์
หมานหมาน
มาอันเดอร์ซื้อเขาโลดเอา
มัน
จ้ะ
เร็วเอา
อ่า
ซื้อรถ
จ่ายตังค์
จ้ะจ้ะ
อืมเดี๋ยว
อ่ะ
ยังเกาะอีกเทื่อหนึ่ง
สามสี่กับหยังก็
สามสี่กับสองห้าค่ะ
สาม
สามสี่กับสองห้า
สามสี่กับสอง
อ้าว
สองห้า
คนคนคนอยู่ศรีขอรภูมิเด้
เออสามสี่กับสองห้าแม่ค้าหนัง
หนังวัวต้มค่ะ
นางวัว
วัวต้ม
อืม
ตลาดอิหยังก็เพิ่นเอิ้นตลาดหยังก็นี่
ตลาดกลางดงระเนงค่ะอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
เออนี่พิกัดนะครับ
จ้ะ
FC ผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะ
มาอยู่นี่มาอยู่นี่โดนล่ะบ่
ตั้งแต่อายุสิบแปดปี
โอแมน
โดนตั้งแต่สิบแปดปี
แมนค่ะ
อื้อ
มาอยู่โดนเพิ่นถามว่ามาอยู่โดนหรอบ่
เดี๋ยวนี้สี่สิบสี่ปี
อ๋อ
ไม่ใช่ มามาอยู่นี่โดนโดนหรือ
อะไรนะ
มา
ยัง
มาอยู่นี่โดนหรือยัง
อยู่นี่โดนแล้วบ่
โดนแล้ว
โดนแล้ว อ่า
บ่โดนได้ได้เพิ่นก็ยังว่ามา
แต่คุณต้องคุยต้องคุยไทยด้วยนะ มานี่โดนหรือยัง
มาแต่งงานอยู่นี่เนาะ
อืม
มีสามีอยู่ที่นี่
ค่ะ
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ก็ต้องโดนดิ
โดน
อ่ะ
อ่าโดนแล้ว
แล้ว
รีบรีบจ่ายตังค์เพื่อนนะอ่ะ
จ้ะ
อ่ะรีบจ่ายตังค์แล้ว
อ่า อ่า
ไหน
จกจกจก
ถามเพื่อนจะซื้อมาซื้อ
จบ โอ้ยห่วย
จะซื้อไม่ซื้อถามดูได้นี่
ไม่ได้ถามว่าแม่ค้ามาอยู่นี่โดนหรือยัง
โดนหรือยัง
เดี๋ยวโดนหนังเลยนี่
เดี๋ยวโดนนั่น
โดนภาพยนตร์หนังป่ะ
อ่ะไป
อาอาซื้อ
อืม อ่า โอเค เอาเอาถุงหนึ่งเอาถุงหนึ่ง
ถามเพิ่
อืม
เอาเท่า
นแล้วบ่ซื้อ
ไหน
ไหร่คะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวแถมให้
นี่มีปัญหาเด้
ถุงถุงนี้แหละขนาดนี้แหละ
เดี๋ยวผมสิจัดการให้เด้
เอาเอาถุงนี้แหละ
ถุงห้าสิบนะคะ ครึ่งโลห้าสิบ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
โอ้ถุงบักใหญ่เลย
ถุงอย่างใหญ่เลย
ครึ่งโลห้าสิบบาท
โอ้ให้บักอย่างหลายเลยให้จะได้ยำเบ้อ
อันนี้ครึ่ง อันนี้ครึ่งโลแล้วค่ะ อันนี้แถมให้
อันนี้แถม
แถมอีก
โอ้แถมให้
อีกโอ้
โอ้ในฐานะคน
บ้านเดียวกัน
ในฐานะว่าคน
คนบ้าน
คน
บ้านเดียวกันว่ะ
เดียวกัน
ศีขอรภูมิคือกัน
ค่ะ คนบ้านเดียว
อ่า
คนบ้านเดียวกันคนมาจากสุรินทร์
คนบ้านเดียวกันเขาต้องแถมให้
บ้านไหน
น้ำจิ้มเขาบ่ให้เด้เขาแถมเนื้อ
กั้นกั้น กั้นกั้นโต้โต้
กันเอง
มาจาก
เด้
อันนั้นสเต็กเกตเนาะ
เอาซ่องโต้กับซ่องโต้
เอาไปแกงใส่ยังเนี่ย
อันนี้อันนี้ผู้สวยค่ะ ผู้สวย
ฮะเอาไปแกงใส่ยัง
สวยสวยต้มไพรสวยบันต้มไพร
อ๋อ
มาไข่ผำกินไปไหมครับมาไข่ผำ
ไข่พำเพิ่นเพิ่นมาอยู่นี่โดนจนว่าลืมภาษาทางนี้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าลองสั่งเบิ่งข่อยสิเบิ่งแต่สั่งว่า
อ่ะ
มันมันได้มันได้เป็นเลขตัวใด
โอ้
บอกข่อยแน่
ครึ่งโลขายให้ครึ่งโลห้าสิบให้เจ็ดขีดห้าสิบบาท
หาแถวนอกเลขสิครึ่งโล
เจ็ดขีดแม่นเลขเจ็ดสิบห้าแล้ว
โอ้ พิเศษสำหรับคนบ้านเดียวกัน เอาเรียนเจ็ดได้อพี่น้อง
เจ็ดขีดเจ็ดขีดเกือบโลแล้ว
แลนเจ็ดแลนเจ็ด
เอาบ่เล่นบ่หัวเอา
เพิ่นแถมให้เกือบโลแล้ว
ได้ได้แวะมาเนาะตลาด
อืม อ่าแต่ก็เพิ่น
จ้ะ
กลางดง
ก็บอกเลขมาเฮาเลยแหละ
แต่ว่าตัวเลขตามนั่นล่ะ
จ้า
เออตามเลขตามนั่นแหละ
เงินจ่ายเรียบร้อยแล้วเนาะ
เงินจ่ายเรียบร้อยเลยเอาบอกตัวเลขก่อนสิครับยัง
จะใจยัง
บอกตัวเลขก่อนก่อนสิกลับ
สาม สามสี่กับสองห้าจ้ะ
สามสี่กับสองห้า
ให้ถามเยอะเขาจะหลงแล้วนะ
โอ้เป็นตาใจให้เนาะไม่กล้าเพิ่นว่า
สามสี่สองห้าไปตาจะหายแท้
ตัวที่ซื้อได้ก็ถามแต่เลขที่หั่น
อ้าว
สิจ่ายเงินก็ถามเลขอีก
เบิ่ง เอาเบิ่งเจ้าของเด้อประเทศนี้เด้อเลขออก
บ่ เพิ่นเบาให้หลงนะเพิ่นเบาให้เจ้าของ
เบิ่งเจ้าของเด้อ
ขอบคุณนะ
ร้านหลง
ซื้อจังไดมีซื้อบ่นี่เพื่อ
อมรรัตน์จ้ะ
ฮะ
อมรรัตน์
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 จ้ะ
คนเขาเบิ่งอยู่อยู่บ้านเพื่อเขาว่าเขาหูจักอะนะ
โอ้เนาะ
จ้ะ
อมรรัตน์เด้อคนบ้านตมไพร
จ้ะ
แก้ว
อ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครั
จ้า
ขอบคุณครับ
ขาขา
บ
สวัสดีคร
ขาจอับ
บ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ